สวัสดีครับกับผมนาย NotyNote Commentator หรือ Miss NotyNote นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ ดีใจมากที่ผมได้ทำการเขียนบทของ Mini Series อันใหม่นะฮะที่จะเป็น Mini Series ผมคาดว่าจะเป็นเรื่องแรกของวงการเกมในเมืองไทยเลย ซึ่งผมกำลังตื่นเต้นกับมันมากๆนะฮะจะเห็นว่าผมโพสต์เกี่ยวกับมันในแฟนเพจผมอุ้ยหลั่นล้ามากมายเลย ในเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับความตกลงจาก sunwaltz แล้วว่าเขาจะมา featuring ใน Mini Series อันนี้ด้วยนะฮะก็เลยจะมาประกาศให้เพื่อนๆรู้กันนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะมี teaser สั้นๆ เกี่ยวกับ Mini Series อันนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็น brief เล็กๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะฮะว่า Mini Series ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ The Walk นะฮะ The Epic Walk นะครับ NotyNote featuring by sunwaltz นะฮะก็จะเป็น Mini Series อีกเรื่องหนึ่งที่ผมกับ sunwaltz จะทำกันด้วยกายและด้วยใจนะฮะยังไงก็ต้องขอฝากเพื่อนๆกับ Mini Series นี้ด้วย แล้วก็จะเริ่มเปิดกล้องกันนะครับในอาทิตย์หน้านะฮะแล้วก็จะมีการฉายลงบนที่เดียวเท่านั้นเลยก็คือ Hon ที วี นะครับ โดย playinter นั่นเองนะฮะ หน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช ที วี นะครับ แล้วก็จะมีการอัปโหลดลง YouTube หลังจากนั้นนะฮะ ฉายอาทิตย์ละหนึ่งคลิปครับ เป็นหนึ่งเอ่อเป็นตอนๆไปนะฮะ ก็เท่าที่วางแผนกันแล้วก็ดูจากสคริปต์เนี่ยก็คงจะมีทั้งหมด สิบสาม ตอนนะฮะ ก็อยู่กันไป สิบสาม อาทิตย์หรือ สาม เดือนกว่าๆนั่นเอง ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ แล้วก็หวังว่าคลิปเหล่านี้หรือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคงจะเป็น ข้อคิดอะไรดีๆหลายๆอย่างให้เพื่อนๆที่อยู่ในวงการเกมที่เล่นเกมอย่างสร้างสรรค์เนี่ย ได้รู้อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบกับ teaser กันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ ผมนาย NotyNote Commentator หรือ Miss NotyNote นะครับก็ต้องขอฝากซีรีส์นี้ไว้อีกทีนะฮะจากใจจริงยังรักทุกคนเสมอสวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยซันเกมเมื่อกี้กูกูขอโทษจริงๆว่ะกูแบบเออกูรู้กูผิดแต่เออกูพยายามเต็มที่แล้วว่ะ
แต่มึงก็น่าจะมีความคิดที่ดีกว่านี้นะเว้ยที่จริงอ่ะมึงเป็นแค่ต้องการจะเปลี่ยนว่ามันก็พยายามโยกไปเรียนรู้เรียนนี้ก็ได้ทำไมมึงไม่พยายามทำที่ดีกว่านี้วะ
คือกูมองไม่ออกไอ้ยกูมองเกมไม่ออกคือฝีมือกูได้แค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรมากวะ
แล้วมึง เออคุณทำมึงทำได้ขนาดนี้เนี่ย มึงก็ต้องทำเอ้ยไปทำอะไรกับงานภาคแล้วมึงคิดว่ามึงเล่นได้แค่เนี้ยมึงจะไปภาคได้เหรอวะ
นี่กูก็ไม่รู้ว่ะมัน คิดว่าการเล่นให้ดีจริงๆเนี่ย มันจะช่วยในงานภาคของกูได้จริงๆเหรอวะ